วันนี้เราผ่านมาดูนะครับ น้ำแร่โซดา อัปเดตจากเดิมมา1อาทิตย์นะครับ คลิปที่แล้วพูดว่าน้ำจืดนะครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำแร่รสโซดานะครับ อันนี้จะสูงขึ้น สูงขึ้นจากเดิมนะครับ คนก็ดูกัน สูงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงนะครับ พี่ผ่านมาเป็นทางผ่านกลับบ้านจากที่ทำงานพี่นะ ตอนนี้เขากำลังจะขุดใหม่อีกที่หนึ่งนะครับ จะมีเขาเริ่มเจาะนะครับ บ่อใหม่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูผ่านๆนะครับ ห่างจากที่เดิมประมาณ1 กิโลได้ นี่นะครับ เขาเริ่มขุดอีกที่หนึ่งแล้วนะครับกำลังเริ่มขุดกัน ก็มีคนมาดูนะครับ ห่างจากจุดเดิมกิโลหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กำลังขุดกัน กำลังเจาะน้ำบาดาลแร่โซดานะครับ ห่างจากจุดเดิม 1 กิโล เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่า จะมีน้ำเหมือนกันไหมนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน